สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมานานนะครับ ผมก็มา ทุกคนนะครับมาทำอาหารกันครับ อันนี้ก็จะเป็น อาหารไก่ครับ ไก่บ้านที่เราจะต้องให้กันในเช้านี้นะครับ สำหรับวันหยุดนะครับ เราก็ มาให้อาหารไก่กันสายแล้วครับ วันนี้ โอเค ครับ นี่ก็จะเป็นหยวกกล้วยครับ หยวกกล้วยแล้วก็หญ้านะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นหญ้าด้วยครับ ที่ให้ไก่นะครับ ที่ผสมไป แล้วที่ใช้อยู่อีกก็จะเป็น อันนี้มันหมดแล้วครับ บางส่วนมันหมดบ้างครับ ผมก็จะเน้นอาหารครับ อันนี้จะเป็นลำครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลายข้าว แล้วก็จะมีข้าวเปลือก แล้วก็ มันเป็นพวกมันพวกเป็น กาก น้ำตาลนะครับยังเขาเรียกว่ากากผมไม่แน่ใจผมลืมละ <laughs> เนี่ยครับ แล้วก็จะมีพวก มันหมักยีสต์ครับ ที่ผสมให้นะครับ ที่ให้ทุกวันนะครับ เป็ดก็ให้ด้วยนะครับ อาหารที่ให้กันทุกวันเลยนะครับ พอดีหมดนะครับ ผมก็ <laughs> เลยลืม ซื้อ แต่ผมจะเน้นอาหารอยู่ครับ ถ้าอันไหนมันน้อยไปหรือว่าไหนขาดไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมา เตรียมส่วนผสมกันครับ ก็จะได้อาหารนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะผสมลำกันครับ ก็ลำหนึ่งส่วนนะครับ ลำนี่ก็จะใช้ประมาณ1ตักอันนี้ นี่ครับ ตักหนึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งเอาครับ โอเค แล้วก็จะไป เป็นปลายข้าวนะครับ พอปลายข้าวเสร็จครับ เราก็จะใส่ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ แบ่งครับ ข้าวเปลือก ต่อไปก็อาหารนี่ก็มันหมดนะครับ ส่วนมากก็เราก็จะไปเน้นอาหารนะครับ เป็นอาหารไก่เลย ของไก่โดยตรงนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบที่ผม ใช้ผสมวันนี้มันไม่ครบ เราก็จะเพิ่มไปเป็นอาหาร หนักขึ้นอาหารหน่อยหนึ่งครับ จากนั้นก็ใส่เลยครับ หยวกกล้วยแล้วก็หญ้านะครับ ให้เต็มกระเป๋งเลยครับ เราก็จะไปผสมกันในนั้นกัน ครับ หลังจากที่คลุกเคล้ากันครับ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆวัตถุดิบนี่ วันนี้จะเปลืองหน่อยเพราะว่า ปกติจะใช้พวกมันหมักยีสต์พวกกากเบียร์ครับ กากถั่วเหลืองครับ เพราะว่าลูกหนึ่งมันถูกมากครับ ประมาณ <coughs> เนี่ยครับ30 โลถ้าเป็นกระโพดหมักยีสต์นะครับ กระโพดหมักยีสต์จะลูกประมาณ60 บาท30 โลนะครับ <coughs> ขออภัยครับ อันนี้ก็จะเป็น อยู่ที่ตก ลูกละประมาณ 70-80 บาทเองนะครับเนี่ย แต่มันก็อยู่ได้นานครับ เป็นอาทิตย์เลยครับ ซื้อมาทีนึงก็เยอะ แต่วันนี้มันหมด อย่างพวกปลายข้าวเราก็จะใช้หน่อยเดียวเองครับ แต่วันนี้จะเปลืองวัตถุดิบนิดหน่อย ครับ ก็เป็นอาหารลดต้นทุนได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับใครที่เลี้ยง พวกไก่พวกอะไรครับ หรือจะให้เป็นอย่างที่พวกที่ขังครับไว้ ผมก็จะให้เป็นอาหารหลักอาหารนะครับ เป็นอาหาร เป็นของอาหารโดยตรงพวกที่ขังไว้นะครับ แล้วก็จะให้พวกหญ้าครับเสริมไป โอเคครับ เราก็ใส่กัน เตรียมไปให้กันดีกว่า ครับ ก็จะให้กระจายไปครับในบริเวณนี้นะครับ ก็จะใส่รางไว้ บางตัวก็เริ่มมากันแล้วครับ โอเคครับ เราไปให้กัน เราก็ให้เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนหนึ่งของไก่บ้านนะครับ ก็ <coughs> กำลัง มากินอาหารกันเลยนะครับ อาหารไก่บ้านครับ ก็ ลดต้นทุนได้ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับค่าอาหารให้เราใช้แต่ละวัน อย่างของผม ผมก็จะขายพวกสลับกันไปครับ พวกไก่พวกอะไรได้ครับ มันก็ ยังมีเงินหมุนเวียนอะไรนะครับ นี่ก็ถือว่าน้อยแล้วนะครับ หายไปเยอะอยู่ โอเคครับ เราก็จะไปให้อาหารเป็ดกันดีกว่าครับ ไปให้อาหารเป็ดกันครับ ครับ ตอนนี้ก็จะมาถึงเล้าเป็ดแล้วนะครับ เสียงดังมากครับ เพราะมีอยู่สองฝั่งสองฝูงนะครับ โอเคครับ เราให้อาหารเป็ดกัน นี่จะเป็นฝูงที่ผมเพาะเองนะครับ ชุดนี้ โอเค เราไปให้อาหารกันครับ พอเราให้ไปเงียบเลยครับ คงหิวกันนะวันนี้ให้อาหารสายมากเลยครับวันนี้ อีกฝูงนึงก็จะอยู่นี่ครับ อีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้กลุ่มชุดแรกนะครับ อันนี้จะเป็นนกกระทาข้างใน เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมกันด้วยกัน โอเค เราไปให้อาหารเป็ดที่เหลือมันมีลูกเป็ดอยู่อีกครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ เป็ด มัน อาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับ แสงมันย้อนแสงครับ 10 ตัวครับในนี้ กินอาหารกันใหญ่แล้ว หิว น้ำหมดแล้วครับ ยังไม่ให้น้ำเลย อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ไก่ดำ ก็ไข่แล้วครับ <laughs> นี่ครับ หลักๆในคอกเราจะเน้นอาหารนะครับ สักส่วนใหญ่ ให้เขากินอิ่ม แล้วก็ในนี้จะเป็นไก่ต๊อกครับ ชุดนี้ชุดใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณ7ตัวนะครับนี่ครับไก่ต๊อกชุดนี้อันนี้จะเป็นไก่ตีนโตครับพิการ ก็หลักๆที่ขังกรงจะเน้นอาหารซะส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าให้เขากินอิ่ม ถ้าอยู่ข้างนอกเขาจะได้หาอาหารได้ครับเราก็ ประหยัดต้นทุนได้ในระดับหนึ่งแต่มันปล่อยไม่ได้ครับไก่ต๊อก มันดื้อครับ ก็ต้องขังไว้ ครับแล้วก็จะเป็นอาหารนะครับให้เขากินอาหารเสริมครับพวกหญ้าพวกอะไรนี้เขากินหมดเลยครับ นี่ครับ กินกัน ชอบกันครับอาหารพวกของพวกหญ้าอย่างเงี้ยครับ อาหารนี่สังเกตเลยเขาจะไม่ค่อยกินเลยนะครับ เบื่อแล้วเปลี่ยนเลย โอเคเราก็ ไปให้อาหารนกกระทากันครับ ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไข่เชื้อนะครับที่ผมเอาไว้ ฟักแล้วก็ขายไข่เชื้อด้วยนะครับ นกกระทาก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันครับนกกระทาแค่เราหมั่นทำความสะอาดเฉยๆครับใส่ใจรายละเอียดพวกเก็บขี้ ทำความสะอาดรางน้ำเขานะครับนี่ หนึ่งกรง จะมีหนึ่งกรงก็จะมี2ช่องนะครับจะบรรจุนกได้ประมาณ ช่องละ30ตัวครับอันนี้ก็30ตัวก็จะเป็น60ตัวนะครับ ที่เห็นกันเลยครับ ภาพอาจจะไม่นิ่งผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามือสั่นด้วยครับเวลาถ่ายไปแล้วก็ทำไป อาจจะภาพไม่ค่อยสวยต้องขออภัยด้วยนะครับ อาหารก็จะเป็นอาหารนกกระทาโดยตรงเลยนะครับ อาหารนกกระทาบิทาโกครับอันนี้ ก็อัตราผสมเชื้ออยู่ก็ประมาณ10 2 ต่อ 1ครับตัวเมีย2ตัวผู้1ตัวเมีย2ตัวผู้1ครับไป ครับก็มาให้อาหารกันดีกว่า ครับก็ ให้อาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ กินกันครับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกน้ำครับ เราก็คอยเติมน้ำครับแค่ฝั่งเดียวพอดีผม มีเวลาทำได้แค่ครึ่งหนึ่งเองครับ ครึ่งนี้จะเป็นอัตโนมัตินะครับน้ำเราก็ไม่ต้อง กังวลครับเรื่องน้ำเลยครับฝั่งนี้ แต่ก็คอยดูแค่เติมฝั่งล้นนะครับน้ำ ใครที่สนใจเลี้ยงนกกระทาเลี้ยงไก่หรือว่าเลี้ยง เป็ด ไม่มีข้อมูลก็ปรึกษาได้นะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ถึงจะประสบการณ์ก็ นิดหน่อยครับแต่ก็แบ่งปันกันนะครับความรู้หาก เพื่อนๆสนใจก็ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook เดชาบุตรดีนะครับหรือว่า Facebook แฟนเพจนะครับเดชาฟาร์มสระบุรีนะครับ หรือว่าโทรเลยก็ได้ครับ 0982864013 นะครับ ครับก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่สนใจในการเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นนกกระทาเป็ดไก่ครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ก็ไข่เชื้อก็เร่งผลิตไข่เชื้อก็ออกไม่ทันครับตอนนี้ก็ ประมาณอยู่ที่ลูกค้าสั่งเยอะด้วยครับ นกก็เราเลี้ยงเอาแค่ไหวครับเพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้แบบหรือว่ามากไปมันจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าไหนไหนจะต้องอนุบาลลูกนกลูกไก่ครับมันมีอนุบาลอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนอื่นๆอีกนะครับ ที่ต้องให้อาหาร นี่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับไก่ตีนโตนะครับ นี่ครับ ที่ผมจะแบ่งก็ตีนโตชุดนี้เลยนะครับ คู่ละ 4,000 ไม่รวมส่งนะครับอายุปีกว่าแล้วเพื่อนๆสนใจก็ ไก่แปลกนะครับไก่ตีนโตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ส่วนมากจะเหลือแต่ตัวผู้นะครับช่วงนี้ เยอะอยู่ตัวผู้เยอะมากเลยครับ ก็มีหลายขนาดหลายรุ่นนะครับที่ขายยกคู่ครับมีตั้งแต่2เดือน3เดือน4เดือนแล้วก็พร้อมผสมเลยนะครับ ใหญ่แน่นอนครับถ้าได้ไปแล้วครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดชาฟาร์มด้วยนะครับวันนี้ผมก็พามา ให้อาหารไก่กันครับอาหารลดต้นทุนสำหรับไก่บ้านแล้วก็เป็ด ครับหากเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามเดชาฟาร์มด้วยนะครับสระบุรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ